สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ครับสำหรับคลิปนี้สิพามันเลาะเบิ่งคอกงัวครับพี่น้อง ว่าตอนนี้ที่มีอยู่เนาะงัวที่มีอยู่มันเต็มนะครับ พี่น้องเต็มคอกอะยะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดคอกใหญ่เนาะเฮาเฮ็ดตามที่มีงัวนะครับ พี่น้อง แต่ที่พ่อเอกโทรมาเมื่อคืนก็คือว่าสิหารถไปขนเอางัวตัวอยู่โดมครับ สิขนมาบ้าน ให้บ่าวโทนกับปู่เบิ่งไว้แหน่ว่าสิเอาไว้หม้องใดพุ่นน่ะ เบิ่งพื้นที่ให้แหน่สิเอางัวไว้หม้องใดพุ่นน่ะก็ที่เบิ่งแล้วก็น่าสิเป็นหม้องนี้ครับพี่น้อง นี่ น่าจะขยับแคร่ตัวนี้ออกมาพี้ครับ แล้วก็ให้เพิ่นอยู่ฝั่งนั้น เพราะว่าฝั่งนั้นมันมีไฟส่องมาถึงครับ ไฟไล่ยุงส่องมาถึงเราก็อาจสิเคลียร์พื้นที่หม้องนี้ออกก่อน แล้วเอาไว้หั้นเพราะว่าหม้องหั้นมันก็สิมีบ่อครับ มีบ่อวงบ่อที่เอาไว้ให้น้ำเนาะนี่อยู่นี่สิมีวงบ่อครับ เนี่ยก็อาจสิเปิดผ้าใบไอ้ไม้กระดานหม้องนี้ออก หรือว่าสิล่ามเพิ่นไว้ให้สามารถย่างอ้อมมากินน้ำได้นะครับ นี่ไว้บริเวณนี้แหละครับหน้าคอกนี่แหละตรงนี้ก็อาจสิเคลียร์ออก อันนี้ก็เคลียร์ออก หรือว่าสิเป็นลกพี้ก็ได้ครับ นี่ คอกนี่ก็ได้ เอาเฟืองออก ให้อยู่นี่นะครับนี่ ให้อยู่หม้องนี้ก็เคลียร์เฟืองโคนไอ้เฟืองก้อนนี่ออกขยับมาพี้ ขยับเฟืองมาไว้พี้แต่ให้เพิ่นอยู่หม้องนี้ ดูสิแน่นหนากว่าเนาะครับเนาะ แล้วเราจั่งค่อยเอาผ้าใบเอาหยังมาติดฝั่งนี้กันฝนสาดน่ะนะ อาจจะอยู่ได้อีกหม้องหนึ่งครับ น่าจะดีอยู่หม้องนี้ ตอนนี้พ่อเอกกำลังหารถครับ เพิ่นโทรหาหมู่เพิ่นเพราะว่าหมู่เพิ่นเป็นนายฮ้อย หมู่เพิ่นเป็นนายฮ้อยค้างัวครับ แบบหางัวตลาดมาขุนแล้วก็ขายจั่งซี้นะ เคยชวนพ่อเอกไปทำธุรกิจนายฮ้อยนำอยู่ แต่พ่อเอกก็ขายเนื้อลวกก่อนที่สิได้มาขึ้นวงสาวน้อยเนาะ ก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งสิได้มาขึ้นวงสาวน้อยก็พ่อเอกก็สิได้เฮ็ดธุรกิจหลายอย่างครับ การค้าการขายการประกอบอาชีพการงาน สร้างฝ้าสร้างกระจกอลูมิเนียมต่อเติมตกแต่งเฟอร์นิเจอร์พวกนี้พ่อเอกผ่านมาหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ คิดว่าน่าจะหม่องนี้เหมาะ หม่องนี้อาจสิดูบ่ค่อยแข็งแรงครับ ผูกงัวก็อาจสิเบียดหั้นเบียดนี่ สีหั้นสีนี่ก็อาจสิเฮ็ดให้พัง หม่องนี้เหมาะแล้วครับ เป็นเสาปูน เอาไว้นี่แล้วก็หาไม้มาล้อม ไม้ไผ่มาล้อมสักสองเส้นเนาะ เหมาะแล้วครับหม่องนี้ คนบ่ค่อยเข้าบ่ค่อยออกนะ เพราะว่างัวตัวนี้เฮายังบ่ฮู้ว่าเพิ่นเชื่องหรือว่าเพิ่นมีนิสัยจั่งใดนะ เฮาต้องเอามาเลี้ยง เอามาศึกษาไว้ก่อนว่าสิอยู่กับคนได้บ่ สิเชื่องคนขนาดใด สิมีนิสัยก้าวร้าวเกเรบ่ แล้วก็มาฮอดสิตั้งชื่อว่าจั่งใดอีกประเด็นหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่หั้นบ่าวตุ้ยเอิ้นน้องวาสนาหรืออิหยังนี่ล่ะ ถ้าบ่าวโทนจำบ่ผิด แต่มานี่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเฮาสิเอิ้นเพิ่นจั่งใดเนาะ ก็รอติดตามครับพี่น้อง รอติดตาม แดดเริ่มสิออกแล้วครับ เริ่มสิเห็นแสงแดดแล้ว ฝนก็บ่ตก เปิดน้ำใส่ข้าวก่อน ฝนก็ฝนเอาโพดดอก มาเป็นตาท่วมก็บ่ตกครับ สองมื้อสามมื้อแล้ว นี่ถ้ามีน้ำจั่งซี้นี่ ข้าวเบิ่งติครับพี่น้อง อายุข้าวปกตินี่มันต้องได้ขนาดนี้แล้วแหละครับ ถ้ามีน้ำนี่ ใส่เบ็ดนี่ โอ้ย ปีนี้จักสิได้ใส่เบ็ดบ่ดอกเบิ่งแล้ว ปลายังบ่ไข่อยู่ ยังบ่มีปลาลูกคอกอยู่แหม สิไปเอาปลาไสล่ะมาใส่เบ็ด ถ้าบ่แม่นปลามานำน้ำ มาปลามาแต่นำห้วย นำน้ำ น้ำหลากจั่งซี้น่ะ บ่ได้ใส่แท้ครับ บ่ได้ไต่แท้ปลา บ่มีแดดก็ออกคือเก่าน้ำ อุณหภูมิมันได้ แสงมันได้ นี่ฮอยนี่คือสิฮอยบักโดเด้อ เบิ่งทรงแล้วนี่ ถ้าแม่นใส่เบ็ดไว้ก็ว่าฮอยเอี่ยนแล้วครับนี่ เข้ามุ่นเอเล่เลยนี่ แต่ลักษณะนี่น่าสิเป็นฮอยบักโด ก็ใส่กับหมู่เพิ่นตัวขาวๆนั่น ดื้อๆพอกัน บุญวาสนาจะได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆ หรือ น้องงัว น้องงัวตัวนั้นสิได้มาอยู่นำกันอีหลีบ่ วาสนา เพราะว่ามีหลายเหตุการณ์ที่น่าทึ่งนะครับพี่น้อง มีหลายเหตุการณ์ที่บ่งบอกว่าน้องอยากมาอยู่นี่ ที่บ่งบอกว่าน้องสิบ่ไปไสอะ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายๆ คลิปหลายๆ ช่องครับ สำหรับงัวตัวที่เอฟซียกให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ถ้าบุญวาสนาของเพิ่นสิได้มาอยู่กับน้องอีหลีก็ต้องได้มาครับ สิช้าสิเร็วก็ต้องได้มาคือเก่า ช่างก็จวดครับพี่น้อง จวด ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะ ช่องประวัน ช่องปะนาง แม่บ้านน้องหญิงครับ ผู้ใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับ แอดเฟซบ่าวโทนมาครับ ชายอิสระ วงเล็บหนองคูซิตี้ครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอครับพี่น้อง ถ้าหาเฟซบ่เจอครับ เดี๋ยวบ่าวโทนสิแชร์ลิงก์เฟซบุ๊กให้เนาะครับเนาะ โทรมาสอบถามได้ครับ 0837920538 ครับ 0837920538 ครับ ไอ้เต้าดุกดิก กินแล้วขี้หรือยัง ปะ สิพาไปหาหม่องขี้มา มา มา มานี่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ